มาดูกันดีกว่านะครับเหตุผลต่างๆว่าทำไมการแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรนั้นถึงไม่ชอบสิ่งนู้นสิ่งนี้ในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันจะมีแฟนบางส่วนนะครับที่ไม่ชอบบางส่วนของการ์ตูนเรื่องนี้อย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับเอาแต่หลักใหญ่ใจความประเด็นหลักๆมาเลยละกันสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรเราต้องยอมรับหรือพูดกันตรงๆเลยแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับค่อนข้างประสบผลสำเร็จมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับลูกเล็กเด็กแดงนะครับต่างติดการ์ตูนเรื่องนี้มากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนการ์ตูนหนึ่งเรื่องนั้นนะครับมันก็จะมีนะครับไม่ใช่การวิจารณ์นะครับในแง่ดีเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันก็จะมีการวิจารณ์นะครับหรือสิ่งที่แฟนๆไม่ชอบอยู่นะครับต่อให้การ์ตูนเรื่องนั้นจะโคตรดังโคตรดีนะครับหรือเป็นตำนานแค่ไหนนะครับก็มักจะมีนะครับเรื่องราวเหล่านี้นี่แหละมากวนใจนะครับทำให้แฟนคลับบางคนนั้นรู้สึกไม่ชอบถามว่าแปลกไหมโดยส่วนตัวเชื่อว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นนะครับก็นานาจิตตังไงความชื่นชอบแตกต่างกันออกไปจะให้มาชื่นชอบนะครับแบบเดียวกันผมว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับสิ่งที่แฟนคลับดาบพิฆาตอสูรบางส่วนนะครับย้ำนะว่าบางส่วนไม่ชอบนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งเชื่อว่าบางสิ่งหลายคนก็คงแบบเฮ้ยจริงเหรอแบบนี้เหรอหรือบางสิ่งก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดราม่ากันมานานแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลยเราเอามาเรื่องแรกๆก่อนเลยดีกว่านะครับเอาเรื่องเบาๆนะครับจะเรียกว่าเบาหรือเปล่าเอาเป็นว่าเป็นเรื่องนะครับที่ได้ยินกันบ่อยเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่การ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนั้นถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยที่ไม่ค่อยคำนึงถึงเด็กสักเท่าไหร่เพราะต้องอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างโด่งดังมากๆเลยนะครับในเหล่าบรรดาเด็กๆทั้งหลายนะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมก็ส่วนตัวเชื่อว่าไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าการ์ตูนนี้ค่อนข้างย่อยได้ง่ายนะครับก็คือมันง่ายมากๆที่คนนั้นจะชื่นชอบนะครับได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นชายหญิงเด็กคนแก่หรือใครก็แล้วแต่นะครับที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้มันง่ายมากๆเลยที่จะชอบนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องแบบนี้มากๆแต่ก็มีหลายภาคส่วนนะครับรู้สึกไม่พอใจกับการ์ตูนเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับที่นะครับทำมาค่อนข้างโหดร้ายเกินที่เด็กจะรับชมได้อย่างเช่นนะครับภาพนะครับในช่วงแรกๆจะเห็นว่าจะมีอสูรใช่ไหมฆ่ามนุษย์ใช่ไหมมันดูโหดร้ายเกินไปเลือดกระฉูดอะไรต่างๆมากมายหรือประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องผัวเมียเมียกับประเด็นที่นะครับอุซุยเทนเงินหนึ่งในเสาหลักเสียงในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นนะครับมีเมีย3คนซึ่งแน่นอนนะครับหากเป็นโลกในอดีตนะครับต้องพูดนะว่าในอดีตนะครับมันเป็นเรื่องที่ปกติและการของสังคมในยุคสมัยนั้นแต่ในยุคสมัยนี้นะครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับการเทิดทูนสักเท่าไหร่จึงทำให้ผู้ปกครองบางส่วนนะครับย้ำนะว่าบางส่วนรู้สึกไม่โอเคนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้มากๆกลัวจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อลูกๆของเขานะครับซึ่งไอเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นดราม่ามาโดยตลอดเลยนะครับตั้งแต่ดาบพิฆาตอสูรในช่วงแรกๆหรือในซีซั่นที่2นะครับเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้นะครับที่มีดราม่าเข้ามาเรื่อยๆมาต่อที่ประเด็นต่อไปนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เสาหลักบางคนในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นนะครับมักจะกดขี่คนที่ด้อยกว่า หรือบางทีแล้วนะครับมักจะพูดจาดูถูกหรือกดคนนะครับให้ต่ำลง อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราได้เห็นเลยในช่วงแรกๆของดาบพิฆาตอสูรนะที่เราจะเห็นว่าเสาหลักนั้นนะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นค่านะครับของคนในหน่วยพิฆาตอสูรที่ด้อยกว่าสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะมันก็จะมีส่วนคนที่ดีบ้างอย่างเรนโงคุอะไรพวกนี้นะครับแต่นะครับบางส่วนเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นค่าอุซุยเทนเงนอย่างนี้แข็งแกร่งกว่าก็พูดจาดูถูกคนอื่นนะครับหรือนะครับทางด้านของโอบานายอย่างนี้นะครับก็พูดจาค่อนข้างดูถูกคนอื่นซะเหลือเกิน จึงทำให้เรื่องประเด็นการบูลลี่กันการแกล้งกันนะครับในแบบว่าองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยยิ่งช่วงปัจจุบันนี้มันค่อนข้างซีเรียสเลยใช่ไหมมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้แฟนคลับบางส่วนรู้สึกไม่พอใจอยากทำให้บทบาทนั้นมันดูดีมากกว่านี้ ในฐานะที่แข็งแกร่งกว่าก็ควรจะปกป้องรุ่นน้องสิให้แบบว่ามี mindset เหมือนเรนโงคุกันทั้งหมด แต่ปรากฏว่าบางส่วนนั้นนะครับก็เพิ่งมากลับใจได้ในช่วงหลังๆนะครับแต่นี้ถ้าใครไปดูจนถึงจบก็จะรู้แหละครับว่าในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาเหล่านี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่ทำเพื่อหน่วยพิฆาตอสูรและนะครับต่างสำนึกผิดทั้งหมดเลย แต่เพียงแค่ว่าภาพหรือว่าดูทำร้ายคนอื่นมากเกินไปหน่อย มาต่อที่ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนนะครับของทางด้านเนซึโกะบ้างดีกว่านะครับแน่นอนตัวละครอย่างเนซึโกะนั้น เป็นตัวละครที่แฟนคลับดาบพิฆาตอสูรชื่นชอบมากๆเลยนะครับและนะครับจุดเริ่มต้นของน้องแกเนี่ยก็ออกแนวมุ้งมิ้งใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอหลังๆเลยเนี่ยจะเห็นว่าภาพที่สื่อมาของตัวเนซึโกะนั้น มันจะเกินอายุเธอเกินไปหน่อยนะครับอย่างเช่นในซีซั่นที่2นะครับกับตอนที่เธอนั้นแตกหน่อแตกร่างของเธอนี่แหละและหน้าอกของเธอนั้นก็บึ้มๆขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนนะครับบางส่วนอุ้ยชอบจังเลยเนซึโกะเซ็กซี่แต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าบางส่วนเนี่ยเขาชอบเนซึโกะนะครับในแนวน่ารักใสๆแต่เมื่อมีการแบบว่าทำให้เนซึโกะนั้นเซ็กซี่ขนาดนี้นะครับมันทำให้แฟนคลับบางส่วนนะครับสายโลลี่นะครับหรือว่าสายชอบเด็กๆเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับตรงนี้นะครับแต่โอเคอันนี้ผมมองค่อนข้างเป็นกลางนะถ้าโดยส่วนตัวผมมันก็เป็นการ์ตูนแต่ถ้าพูดถึงว่าจะเขียนให้เนซึโกะเซ็กซี่แบบนี้มันจำเป็นหรือเปล่าโดยส่วนตัวเชื่อว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะมันสามารถเขียนให้เนซึโกะนั้นดูเทพดูเก่งได้ดูแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ด้วยวิธีอื่นนะครับแต่โอเคจะทำก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับมันเป็นการ์ตูนมันก็ไม่ได้มีส่วนเร้าอารมณ์นะครับของไอ้ผู้ชายที่ดูสักเท่าไหร่หรอกมันเป็นการ์ตูนเท่านั้นนะครับก็เลยทำให้ประเด็นนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่และการปัจเจกบุคคลนะครับบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็เป็นไปได้ แล้วก็มาที่ส่วนสุดท้ายนะครับหลายคนรู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ดีถึงขนาดที่จะโด่งดังขนาดนี้ ซึ่งเชื่อว่าไอ้ประเด็นนี้นะน่าจะเป็นประเด็นที่ได้ยินกันบ่อยมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นไม่น่าดังได้ขนาดนี้เลย เพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างทั่วไปมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับการ์ตูนอื่นๆนะครับคือมันไม่ได้มีความแตกต่างมากขนาดนั้นไล่เก็บบอสไปเรื่อยๆพระเอกค่อยๆเก่งไปเรื่อยๆนะครับการ์ตูนอย่างนี้เนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับและยิ่งเป็นการ์ตูนแนวโชเนนแล้วแทบจะธรรมดาเลยด้วยซ้ำนะครับแต่หลายคนก็รู้สึกสงสัยนะครับว่ามันดังได้ยังไงการ์ตูนแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีการ์ตูนแบบอื่นที่ดังมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจ อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลาย ๆ ครั้งเลยครับว่าบางสิ่งเนี่ยมันจะดีสำหรับคุณแต่อาจจะไม่ดีนะครับสำหรับคนอื่น หรือบางสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ดีสำหรับคุณไม่ได้แนวของคุณ แต่มันจะเป็นแนวของคนอื่น ซึ่งตรงนี้ผมได้รับประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับแฟนผมนะครับเป็นผู้หญิงใช่ไหมเขานั้นไม่ดูการ์ตูนนะครับเขาอยู่กับผมก็จริงนะแต่เขาก็ไม่ดูการ์ตูนนะครับไม่ได้รู้สึกชอบการ์ตูนอะไร แต่การ์ตูนเรื่องนี้อย่างดาบพิฆาตอสูรทำให้เขานั้นนะครับชื่นชอบและอยากจะดูได้อีก อันนี้แหละมันเป็นเครื่องบ่งบอกได้เลยแหละครับว่าการ์ตูนนั้นนะครับอย่างดาบพิฆาตอสูรจะบอกว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่ได้ต้องบอกว่าถูกจริตใครมากกว่า ในเมื่อมันถูกจริตนะครับคนหมู่มากมากยิ่งกว่านะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีคนชื่นชอบ แต่ถ้าถามว่าคนไม่ชอบแล้วมาว่าถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพียงแค่ว่าอย่าไปต่อว่าคนอื่นละกันทำไมถึงชอบนะครับทั้งที่ตนเองนั้นไม่ชอบ มันก็เหมือนเป็นการนะครับยอมรับคนอื่นละกันเขาชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับไม่จำเป็นเราต้องชอบตามด้วย ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหตุผลต่างๆและการของแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรนะครับที่ยกมาส่วนหนึ่งที่คนหลายคนนั้นคิดว่าเอ้ยผมรู้สึกไม่ชอบเลยกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ ซึ่งสามารถพบเจอกันได้ง่ายๆนะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับวันนี้ก็เลยนำเสนอนะครับเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาในส่วนที่คุณชอบมากที่สุดเลยสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ หรือส่วนที่คุณคิดว่าเอ้ยผมรู้สึกไม่ชอบเลยกับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ละคนนั้นก็มีความคิดของตัวเองนะครับมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไป เพียงแค่เคารพคนอื่นก็เพียงพอแล้ว และเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ